สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับอะตอมและก็ช่างเสียบปลั๊ก แล้ววันนี้นะคะอะตอมมาพร้อมกับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ใครสายออกกำลังกาย หรืออยากจะวัดการนอนหลับนะคะ ตัวนี้ก็มีให้แบบคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ แถมฟีเจอร์นะคะ ว้าวมากทุกคน ตัวนี้นะคะยังกันน้ำลึกได้ถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยค่ะทุกคน มาดูนี่เลยค่ะพระเอกของเรานี่คือ Mibro นะคะ Watch GS Explorer ค่ะตัวนี้นะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอุปกรณ์ในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง มาดูที่อุปกรณ์ภายในกล่องของเขากันบ้างนะคะ อย่างแรกเราจะได้เป็นตัว GS Explorer ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะตอมเลือกซื้อเป็นสีดำมาค่ะ มีความแบบแข็งแรงดูทนทานมากๆนะคะทุกคน สายที่เราถืออยู่นะคะ ก็คือสายซิลิโคนแบบนี้เลย ใครสายออกกำลังกายนะคะ ก็คือใช้สายซิลิโคนไปได้เลยค่ะ และตัวนี้นะคะก็มีสายแถมมาให้ด้วยค่ะ เป็นผ้าแบบ Woven Strap ค่ะ ซึ่งเวลาเราใช้งานนะคะ เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย ถ้าไม่อยากใส่สายซิลิโคนนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ เก๋มากๆ นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ยังมีสายชาร์จที่เป็นของเขาโดยเฉพาะค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ยู เอส บี และสายชาร์จแบบแม่เหล็กนั่นเองค่ะทุกคน นอกจากนี้นะคะ เรายังได้คู่มือการใช้งานมาด้วย แต่คู่มือเขาจะไม่มีภาษาไทยนะ และสำหรับตัวนี้ค่ะที่เลือกมาเป็นสีดำนะคะ ก็คือตอมรู้สึกว่ามันใช้งานง่าย แล้วก็ใส่ไปไหนก็ match ได้กับทุกลุคเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบสีดำแบบอะตอมนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อได้ถึงสองสีเลยค่ะ มีสีขาวๆครีมๆนะ แล้วก็สีเขียวที่แบบว่าออกเขียวหม่นๆนิดนึง อันนี้ก็สวยเหมือนกัน ซึ่งเราสามารถเลือกซื้อสีตามใจชอบได้เลยค่ะสำหรับดีไซน์ตัวนี้นะคะ ดูแข็งแรงมากๆค่ะ ด้วยขอบหน้าปัดที่ทำจาก สามหนึ่งหก แอล Stainless Steel นะคะ ซึ่งผ่านกรรมวิธีพิเศษทำให้ดูแข็งแรงนะคะ สูงสุดถึงระดับ หกร้อย เอช วี เลย และยังมีการเคลือบผิว ดี แอล ซี นะคะ Diamond Like Carbon Coating ค่ะ ที่ช่วยให้ทนทานต่อรอยขีดข่วนอีกด้วยค่ะ ส่วนกระจกหน้าจอนะคะ เขาใช้เป็น Corning Gorilla Glass ค่ะ ที่แข็งแรงกว่ากระจกสมาร์ทวอทช์ทั่วไปถึง สี่ เท่าเลย และมีค่าความแข็งถึง เก้า เอช นะคะ กันรอยขีดข่วนได้ดีเลยค่ะ ความทนทานตัวนี้นะคะ การันตีด้วยมาตรฐานทางการทหาร แปดหนึ่งศูนย์ เอช เลยค่ะ มาดูที่ดีไซน์กันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะมีปุ่มควบคุมมาสามปุ่มด้วยกัน ปุ่มเม็ดมะยมตรงนี้นะคะ เวลาเรากดไปเราสามารถควบคุมได้หมดเลยค่ะ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเลื่อนหน้าจอแบบนี้ได้เลย และปุ่มด้านล่างนะคะ กดไปปุ๊บตัวนี้นะคะ จะเข้าโหมดสปอร์ตอัตโนมัติเลยค่ะ ซึ่งเวลาเราใช้งานนะคะ ก็ค่อนข้างง่ายเลย ใครอยากไปออกกำลังกายนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเลือกฟีเจอร์ได้เลยแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังทุกคนเขาก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ บริเวณนี้ และด้านบนของเขานะคะ ก็จะเป็นแถบสำหรับการชาร์จ ซึ่งสายชาร์จนะคะ เขาจะเป็น magnet เราสามารถเอามาติดตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคนสำหรับดีไซน์ตัวนี้นะคะตอมว่าค่อนข้างเท่เลยนะ เราสามารถใช้งานได้แบบ everyday เลย แล้วไม่ว่าจะเป็นโหมดออกกำลังกาย อันนี้ค่อนข้างโอเคเลยค่ะสำหรับการใช้งานนะคะ ใช้ได้หลากหลายเลย เดี๋ยวมาลองใส่กันเลยนะคะ วันนี้จะใส่ให้ทุกคนดู ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาใส่ไปนะคะ อาจจะรู้สึกว่าหน้าปัดเนี่ยใหญ่ไปนิดนึงนะสำหรับคนข้อมือเล็กๆค่ะ แต่ว่าเวลาใส่ไปแล้วนะ ทุกคนจะรู้เลยว่าวัสดุเขาอะดูแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆค่ะ อย่างนี้เลยสำหรับตัวเรือนนะคะ ขนาดอยู่ที่ สี่สิบหก มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งอาจจะค่อนข้างใหญ่สำหรับผู้หญิงนิดนึงนะคะ แต่ใครข้อมือที่สามารถใส่พอดีลองไปซื้อกันได้ สำหรับหน้าจอตัวนี้นะคะ ยังเป็น AMOLED อีกด้วยสีสวยแน่นอนนะคะ อัตรา refresh rate เนี่ย หกสิบ เฮิร์ตซ์ เวลาเราเลื่อนไปแล้วก็คือลื่นปื๊ดแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ หน้าจอยังใหญ่ถึง หนึ่งจุดสามสอง นิ้วเลยค่ะ ในส่วนของความสว่างนะคะ เขาให้มา หนึ่งพันห้าร้อย nit เลยค่ะ ไม่ว่าเราจะใช้กลางแจ้งนะคะ ไปเดินอยู่สวนวิ่งอยู่สวนตัวนี้นะคะ เอาอยู่แน่นอน นอกจากนี้นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหกคูณสี่ร้อยหกสิบหก เลยทุกคน และตัวนี้นะคะยังได้ค่า พี พี ไอ ถึง สามร้อยห้าสิบสาม เลยค่ะ ซึ่งค่า พี พี ไอ นะคะ ยิ่งสูงเนี่ยจอก็จะยิ่งชัดมากขึ้นค่ะ แถมสีนะคะ ตัวนี้ได้มาถึง สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด ล้านสีเลย คือเวลาเราเล่นไปนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าสีสันเขาสวยมากนะคะ บริเวณแบบไอคอนหรือการใช้งานต่างๆนะคะ เราก็จะเห็นได้ชัดเลย มาพูดเรื่องการกันน้ำของเขากันบ้างนะคะ วันนี้ตอมมาทดสอบให้ทุกคนเห็นเลยค่ะว่ากันน้ำจริงเปล่า ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเคลมว่าสามารถกันน้ำได้ถึง สิบ ATM ค่ะ สามารถว่ายในน้ำลึกๆได้เลยทุกคน มาลองดูกันค่ะ นี่นะคะ ปึ๊บ เปิดเครื่องลงไปเลย
A few moments later.
ปึ๊บ นี่นะ หน้าจอยังติดอยู่ทุกคน เลื่อนได้นะคะ ปกติเลย โอเคนะทุกคน สามารถใส่ไปว่ายน้ำได้เลยนะคะ ใครชอบฟรีไดฟ์หรือว่าชอบว่ายน้ำนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่เรื่อง GPS ค่ะ จุดเด่นที่ทำให้รุ่นนี้ต่างจากรุ่นอื่นๆนะคะ ก็คือเขามาพร้อม GPS แบบ Dual Band นั่นเอง ที่สามารถรองรับได้ถึง ห้า เครือข่ายค่ะ นั่นคือ GPS กอแนท ไปตู้ Galileo และ คิว แซด เอส เอส ค่ะ ถ้าใครอยากลองใช้โหมดออกกำลังกายนะคะ การวิ่ง outdoor อย่างนี้เป็นต้น ตัวนี้นะคะ สามารถจับสัญญาณเร็วมากค่ะ เพราะเขามี GPS ในตัว ทำให้การติดตามเส้นทางแม่นยำเพิ่มมากขึ้นค่ะ สายออกกำลังกายแบบอะตอมนะคะ ก็สามารถใช้โหมดสปอร์ตได้เลยค่ะ มีให้เลือกเยอะมาก ซึ่งวันนี้นะคะ ตอมเลือกใช้โหมดเป็นการฝึกอิสระ ก็คือเล่นเวทที่บ้านนะคะ ในวันที่ฝนตกหนักมาก เราใช้เวลาไป สามสิบ นาทีนะคะ จากการเล่นเวทของอะตอมนะคะ เขาก็เผาผลาญแคลอรี่ไปประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม แคลบอกได้หมดเลย ดูตารางกราฟอย่างละเอียดได้ด้วยค่ะ ทั้งในแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ตัวนาฬิกาเอง แล้วเขาก็สามารถบอกอัตราการเต้นของหัวใจเราได้ด้วยว่าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครั้งต่อนาทีนั่นเอง ใครชอบออกกำลังกายนะคะ ก็คือใช้งานง่ายมาก และตัวนี้นะคะก็สามารถบันทึกการออกกำลังกายของเราในแต่ละวันได้หมดเลยค่ะ สำหรับฟีเจอร์สุขภาพตัวนี้ก็ให้มาแบบแน่นๆเลยนะคะ มาดูกันเลย ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตนะคะ โหมดสปอร์ตต่างๆ ก็ให้มาแบบเยอะมาก เราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ก็คือมีทั้งวิ่ง หรือว่าอยากแบบว่า indoor outdoor ได้หมดเลย จะ free dive ตัวนี้ก็ไหวค่ะ และตัวนี้นะคะก็ยังมีบันทึกกิจกรรมในประจำวันของเราด้วยค่ะ ว่าเดินไหมลุกหรือเปล่า อันนี้ก็จะแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ และถ้าเราออกกำลังกายไปแล้ว เขาก็จะมี record ให้ด้วยค่ะว่าเนี่ยวันนี้ออกไป หนึ่งร้อยสิบสาม แคลนะอย่างเงี้ย และสำหรับฟีเจอร์สุขภาพนะคะ มีการวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้แบบเรียลไทม์เลย นอกจากนี้นะคะ เรายังมีบันทึกอัตราการเต้นของหัวใจภายในแอปพลิเคชันได้อีกด้วย สำหรับการวัด เอส พี โอ ทู นะคะ ตัวนี้ก็ให้มา แค่เราแบบกดปุ๊บ ตัวนี้ก็รอสักพักนะคะ ก็จะวัดให้เลยนี่ค่ะ ค่า เอส พี โอ ทู ก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาก็จะบันทึกให้ภายในแอปพลิเคชันเช่นกันค่ะ โหมดการนอนหลับนะคะ ก็สามารถดูได้เลยว่าวันนี้เรานอนไป ห้า ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาที ถ้าดูแบบละเอียดนะคะ นอนหลับลึก นอนหลับตื้น เราก็สามารถดูได้ภายในแอปพลิเคชันของเขาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสภาพอากาศนะคะ โหมด Workout Status มาดูกัน ซึ่งตัวนี้เขาจะมีข้อมูลต่างๆนะคะ โชว์ผ่านตัวนาฬิกาได้เลย และถ้าใครอยากวัดอารมณ์นะคะ เราก็สามารถวัดได้เลยแบบนี้นี่คือวัดแล้วนะคะ ก็คืออารมณ์ปกติ ตัวนี้ก็บอกได้เลยค่ะ และสำหรับการบันทึกประจำเดือนของผู้หญิงนะคะ ตัวนี้ก็มีให้ช่วยทำสมาธินะคะ breathing ตัวนี้ก็มีค่ะ ถ้าหาโทรศัพท์ไม่เจอเราก็สามารถกดไฟล์โฟนได้เลย และถ้าใครชอบปีนเขาอยากวัดว่าเราอยู่สูงแค่ไหนนะคะ ตัวนี้มีบารอมิเตอร์นะคะ ที่สามารถวัดได้ด้วยทุกคน ฟังก์ชันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวนี้มี เอ็น เอฟ ซี ไหมมีนะคะ เราสามารถสแกนผ่านประตูได้ ตัวนี้บันทึกได้ถึง สาม ใบเลยค่ะ เมื่อกี้เราดูนาฬิกาไปแล้วนะคะ เรามาดูแอปพลิเคชันของเขาบ้างค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ จะเชื่อมต่อคู่กับแอปพลิเคชัน Mibro Fit ค่ะ เราสามารถเปิดไปแล้วก็เชื่อมต่อได้เลย สำหรับตัวนี้นะคะ แอปพลิเคชันเขาก็จะโชว์อัตราการเต้นของหัวใจที่เขาบันทึกไว้ตลอดให้ด้วย ความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดตัวนี้ก็บันทึกให้นะคะ ไม่ว่าจะการนอนหลับ อ่ะมาดูตรงนี้นิดนึงนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะสามารถบันทึกได้เลยว่าเราหลับลึกหลับตื้นหรือว่าการเคลื่อนไหวของดวงตากี่ชั่วโมง เราหลับสบายไหมตัวนี้ก็ดูได้หมดเลยค่ะ อย่างนอนไป ห้าชั่วโมง ห้าสิบสาม นาที เราหลับลึกแค่ สอง ชั่วโมงนะคะ เราก็สามารถดูได้เลย นอกจากนี้ยังวัดความเครียดนะคะ น้ำหนักตัวที่เราบันทึกไว้ได้อีกด้วย รอบเดือนสำหรับผู้หญิงนะคะ ถ้าใครอยากบันทึกไว้เราก็ต้องเพิ่มข้อมูลไว้ก่อนนะทุกคน นอกจากนี้นะคะ ตัวแอปพลิเคชันยังมีแผนการฝึกซ้อมด้วยว่าเราอยากวิ่ง ห้า โล สิบ โลนะคะ ฮาล์ฟมาราธอน เพื่อสร้าง mission ให้กับตัวเรานะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวแอปยังขึ้นแบตเตอรี่ให้เราดูได้ด้วยค่ะ แล้วก็เป้าหมายกิจกรรมนะคะ หรือว่าจะตั้งค่าต่างๆผ่านแอปพลิเคชันได้หมดเลยค่ะและการเปลี่ยนหน้าปัดหน้าจอนะคะ เราก็สามารถกดได้อย่างนี้ปุ๊บ เลือก เลือกได้หมดเลย สมมติเอาวันนี้ก็แค่คลิกเท่านั้นค่ะ ก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอต่างๆได้เลยง่ายๆแค่นี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในแอปพลิเคชันยังมีหน้าปัดให้เลือกใช้มากมายเลยค่ะ เราสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธีมน่ารักน่ารักเท่ๆนะคะ เราสามารถเลือกได้หมดเลยทุกคน มาพูดเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างนะคะสำหรับนาฬิกาตัวนี้นะคะ ได้แบตเตอรี่มาถึง สี่ร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์เลยค่ะ ถ้าเราใช้โหมดปกติทั่วไปนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ถึง ยี่สิบ วันเลยค่ะ แต่ถ้าเราใช้โหมด GPS นะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้สูงสุด สิบห้า ชั่วโมงค่ะ ก็คือเหมาะกับการวิ่งมาราธอนหรือว่าเดินทางนานๆนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีโหมดแค่นาฬิกานะ เรายังสามารถใช้แค่โหมดนาฬิกายาวนานได้ถึง หกสิบ วัน ก็คือแบตอึดมากเลยนะคะ และสำหรับข้อสังเกตตัวนี้นะคะ ไม่มี เอ็น เอฟ ซี สำหรับสแกนบัตรเครดิตนะคะ แต่ เอ็น เอฟ ซี ที่เขาให้มาก็คือเราสามารถสแกนผ่านประตูได้ และการบันทึกข้อมูลฟีเจอร์สุขภาพนะคะ ตัวนี้ก็ได้เบื้องต้นค่ะ แต่ก็ถือว่าครบอยู่นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะฟีเจอร์อัตราการเต้นของหัวใจ หรือว่าการวัดความเครียดวัดประจำเดือนของผู้หญิงนะคะ ก็ถ้าใครใช้ฟีเจอร์ประมาณนี้ก็เหมาะกับราคาค่ะสำหรับ Mibro Watch GS Explorer นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ตอมได้ส่วนลดนะคะ แล้วก็ใช้โค้ดลดไปเหลือ สองพันหกร้อย บาทค่ะ ราคาขึ้นลงอยู่แต่ละแคมเปญนั่นเองค่ะ ในราคาเท่านี้นะคะ แต่ได้โหมดกีฬามาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิดเลย คุ้มมากๆค่ะ ใครสายดำน้ำลึกนะคะ ฟรีไดรฟ์ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะ แถมยังกันน้ำระดับ สิบ ATM อีกด้วยนะคะ และความทนทานนะ ต้องให้ตัวนี้เลยค่ะ เพราะเขาได้รับมาตรฐานทางการทหารมาอีกด้วย และหน้าจอนะคะ เขายังเป็น AMOLED แสงสวยสีสวยนะคะ สู้แดดแน่นอน เพราะได้มาถึง หนึ่งพันห้าร้อย นิต แล้วถ้าใครอยากใช้เป็นนาฬิกาธรรมดาใส่ทุกวันนะ ตัวนี้ยังใส่ได้นานถึง สอง เดือนเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องชาร์จแบตบ่อยๆ และถ้าใครนะคะอยากได้ตัวนี้นะคะ ตอมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เหมือนเดิม ใครใช้อยู่นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ตอมก็ต้องลาไปก่อนค่ะกับช่างเสียบปลั๊ก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย